บายดีพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเด้อ อากาศเย็นฝนตกหากะเซา เย็นก็บ่เย็นนะฝนตกก็ร้อนเนาะพี่น้องเอ้ย แปลกเนาะฝนตกร้อนบ้านแม่หมอนน่ะ บรรยากาศยามแลงเนาะ ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งถ่ายแล้วก็ถ่ายอีกถ่ายแล้วก็ถ่ายอีก <laughs> บ่ฮู้ได้ไหนเนาะ จักสิไปทางไหน หน้าฝนนี่ก็แห้งเต็กแล้วตกคู่มื้อคู่มื้อเลยเด้อฝนนี่ก็ได้ ตกแล้วก็แดดแดดแล้วก็ตก มาเบิ่งแม่หมอนได้อิหยังมาสู่ลูกสู่หลานกิน สู่พี่สู่น้องกิน <coughs> นี่ ลองกอง เงาะแล้วก็ละมุด มากินนำแม่หมอนเด้อ แม่หมอนไปข้างนอกมาซื้อหมากไม้มาสู่พี่สู่น้องสู่ลูกสู่หลานกิน มากินนำกันนะแม่หมอนมาแซ่บแซ่บนำกันเด้อ สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อ มากินหมากไม้นำกันเนาะ กินหมากไม้นำแม่หมอนเด้อ ไปข้างนอกก็เลยเห็น เป็นตาแซ่บ ก็เลยซื้อ เงาะหรือซื้อร่วมกันเลย เงาะลองกองละมุดร่วมกัน <laughs> มากินนำกัน เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนเด้อทางลาวทางไทย เพื่อนน้องๆ FC ใหม่ FC เก่า นะทุกแรงเชียร์แรงใจเนาะ ที่ให้กำลังใจแม่หมอน ก็ พอได้มีแฮงสู้ต่อไปเนาะ กินนำกัน สู้ไปเรื่อยๆ สู้ไปเท่าที่ว่าแฮงเฮามี แฮงเฮาหมดมื้อใดก็จบ <laughs> หวาน เด้ออันนั้นอ่อนกินหมากไม้นำเอื้อยด้วยล่ะเด้อ ละมุดเงาะ ละมุดก็แซ่บ หมากไม้ก็สิมาทางไทยแหน่มาทางเวียดนามแหน่ แล้วก็ทางปากเซแหน่ สามทาง เอามานี่ ปากเซก็มีเวียดนามทางไทย <coughs> นำเข้าประเทศ เห็นลูกหลานคอมเมนต์มาเนาะ แม่หมอน ก็ไปหา ลูกหาหลาน แก่แล้วพอให้เขาเบิ่งยามเฒ่ายามแก่ที่จะสบาย อันนี้แม่หมอนสิขอตอบนะ ไผบ่เป็นแม่บ่ฮู้ดอก ว่าลูกผู้ขาแบบใด แม่หมอนน่ะถึงเขาสิมีคฤหาสน์วังกว้างใหญ่แม่หมอนก็ยังบ่ไปอยู่ อยู่เฮือนตัวเองนี่แหละ ขออยู่เฮือนตัวเอง ลูกหลานบ่ฮู้ บ่ฮู้จักว่านิสัยใจคอเขาแบบใด เขาอ้าง แม่หมอนน่ะอยู่นำบ่ได้ดอก ไปอยู่ก็เป็นทาสเขาแหล้ว เขาอ้างเฮ็ดบ่ได้เขาก็ด่า อีเฒ่าอีแก่ <laughs> ถ้าสั่นมันก็บ่หายบ่ยากกันเลยพี่น้องเอ้ย คันนั้นอยู่ได้นะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ ขนาดโดนแล้วนะ 3 ปีแล้วนี่ บ่แม่นว่า คนเฮาน่ะ ฮ้ายกันมันสิหึงขนาดนี้บ่ มันพอคืนดีกันแล้ว อยู่ใกล้ๆเขาก็ยังบ่มาหาแม่ จะให้แม่เนี่ยว่าไปหาลูก เฮาเป็นคนเลี้ยงเขาจั่งใหญ่ อันนี้แม่หมอนสิขอตอบนะ อย่าว่าซั่นว่าซี้ให้แม่หมอนเด้อ เห็นลูกหลานคอมเมนต์มาก็สิตอบตามนั่นเนาะ ว่าแม่นี่ไปอยู่นำลูกแล้วสิมีความสุข นั่นแหละเห็นตกนรก แม่อยู่แบบนี้แหละแม่มีความสุขนะ อยู่ของที่แม่หมอนแบบนี้แหละแม่หมอนมีความสุข ถ้าไปอยู่แบบนั้นน่ะแม่หมอนตกนรก ลูกหลานบ่ฮู้บ่เข้าใจเนาะ ผู้ใดบ่สัมผัสผู้ใดบ่ได้อยู่นำบ่ฮู้ เห็นหน้าซื่อๆน่ะว่าดีน่ะมันบ่แม่น หวานอมขมขื่น แม่หมอนอยู่นำบ่ได้ดอก ไผสิบ่อยากอยู่นำลูกนำเต้า ก็แฮ่งอยากอยู่อยากสามัคคีปรองดองกันแหละ แม่นี่เป็นแม่ แม่บ่ไปง้อลูกได้ บ่ แม่หมอนคนใจแข็งพอ ตายก็ฮอดผีภาษาอยู่ บ่จำเป็นว่ามีลูกมาถิ่ม อันนี้แม่หมอนขอตอบเนาะอย่าว่าซั่นว่าซี้ให้แม่หมอนเด้อเด้อ กระเทินว่า มีคำถามมาแล้วก็แม่หมอนก็ตอบตามนั้นเนาะ คันบ่ถามแม่หมอนก็บ่ตอบ แต่กับแม่น้อยพ่อวัน แม่หมอนบ่ได้หาได้ยากกัน เห็นกันอยู่ตลาด เห็นกันทางก็ทักกันทายกัน เว้านำกันยิ้มแย้มแจ่มใสอะนะ บ่ได้เคยฮ้ายกัน แต่น้องนั่นก็นะ นางน้อยก็เป็นน้องลูกพี่ลูกน้องกับแม่หมอน นางน้อยน่ะ พ่อวันน่ะก็เป็นน้องเขย อยากไปบ่ อยากไป อยากไปหลิ้นนำเขา นำน้องนำนุ่ง อยากไปอยู่ แต่ก็บ่อยากไป ไปแล้วมันสิมีแนวนั้นแนวนี้ ก็แม่หมอนบ่อยากไปหั่นน่ะ อยากไปอยู่หาน้อง หานางน้อย บ่ได้หาได้ยากกัน เห็นกันก็ถามกัน ยิ้มแย้มแจ่มใส มีหยังก็ทักทายกันอยู่ แต่ปัญหาหนักก็ลูกผู้ข้า มันเว้ากันบ่ได้ มันเข้ากันบ่ได้ สมมุติแม่ไปนะหั้น สมมุติแม่หมอนไปนะหั้น เขาก็ว่าแม่นี่อยากไปหาลูก เพิ่นคือมาเนาะ เพิ่นมาอีหยัง แต่เก่าเพิ่นคือบ่มา นี่มันสิมีความเว้าแบบนั้นอีก ก็แม่หมอนบ่ไป ไปหาอัดศอกอัดเสียงกันอีหยังอีกแบบนั้นน่ะ แม่หมอนบ่ไป ไอ้เว้าให้ฟังเนาะ แม่อยู่ของที่ของแม่ไปซี้แหละ แม่มีความสุขที่สุด อยู่กับหลาน มีส่ำใดก็กินส่ำนั้น บ่ได้อวด บ่ได้อง บ่ได้อ้างไผ กินเท่าที่เฮามีเนาะ กินเท่าที่เหือแฮงเฮาหาได้
สบายดีป่าลุง
คันเขาคิดว่าแม่น่ะใกล้ๆ เขาก็มาหา บ่จำเป็นว่าให้แม่ไป
บ่ค่อยอยากดอก
มันบ่ได้ไกลเด้ ใกล้ๆ ผู้อยู่พุ้นยังว่าไกลอะนะ ผู้อยู่ใกล้ๆ เว้าถึงผู้อยู่ใกล้ๆ เขายังบ่มา แล้วเฮาสิไปเฮ็ดหยังล่ะ อันนี้ก็เว้าชี้แจงซื่อๆ เด้อ อย่าไปแนวนั้นแนวนี้ ทางนั้นก็คันเบิ่งคลิปแม่ก็บ่ต้องเม้นหยังมาใส่เด้อ บ่อยากตอบ บ่อยากตอบก็เว้า เมื่อย เห็นอยู่คลิปตัวก่อนๆบ่หันตอบมานะเว้าใส่แม่นะแต่นี่ก็บ่ตอบ คันว่าเรื่องที่อยากตอบกันน่ะมันมี แต่บ่อยากตอบ เดี๋ยวมี FC เพิ่นก็บอกเอาโลดสาวอ้นเว้าใส่โลดสาวอ้น FC เพิ่น <laughs> บอกให้ลูกเพิ่นเว้าให้แม่เว้าใส่โลดสาวอ้นว่าซั่น อันนั้นเป็นคนนอกเนาะมันก็บ่ควรยุกแย่แม่นบ่ เรื่องภายในครอบครัวแม่ลูกฮ้ายกันสิคืนดีหรือบ่คืนดีก็มันก็ระหว่างแม่กับลูกเนาะถ้าเขาจะคืนดีเขาก็มาถ้าเขาบ่คืนดีเขาบ่มาก็คือโอเคจบ บ่จำเป็นว่าคนนอกสิมาเย้ยจั่งซั้นจั่งซี้ ให้เว้าใส่นะยกให้ลูกเขามาเว้าใส่แม่เขาน่ะ คนผู้นั้นมันบ่ดีซ้ำ กินข้าวร่วมโต กินข้าวเรือนโตสู่ความเพิ่น อันนั้นเป็นเรื่องครอบครัวแม่ลูกเขา บ่จำเป็นว่าสิมาบอกสิมายกมาแย่ซั้นจั่งซี้ แม่เว้าสู่ฟังเว้าคำนี้แหละเนาะ ให้เข้าใจ ว่าเออเป็นหยังแม่หมอนจั่งบ่อยากไปอยู่พุ่น คันแม่หมอนไปอยู่แม่หมอนตกนรก เฮ็ดมาแล้ว บ่มีบุญมีคุณหยัง บ่มีพ่อแม่ผู้ใดบ่ฮักลูกดอกพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ผู้ใดสิไปเฮ็ดให้ลูก สิไปตอกย้ำลูกสิไปเหยียบลูกน่ะบ่มีดอก กะซั้นก็เลี้ยงลูกบ่ใหญ่ฮอดปัจจุบันนี่แล้ว คันแม่บ่แพงลูก ก็บ่มีถึงจุดนี้ บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดคันบ่มีแม่ เขาฮักลูกเขาส่ำใดก็เฮาฮักเขาส่ำนั้นแหละให้คิดว่าเท่านั้นแหละ เขาอยากให้ลูกเขากินก็คือเฮาก็อยากให้เขากินแบบนั้น เรื่องลูกเนาะ อย่าดราม่าแม่มอนเด้ออันนี้แม่มอนตอบคำถามคลิปโต ยังมื้อเช้าเนี่ย คลิปแม่มอนกินยังมื้อเช้าสุแม่นอนมอนใส่เสื้อแดง ตอบให้ฟัง คันอยู่นำลูกน่ะมันมีความสุขไผสิบ่อยากอยู่ อยู่นำลูกแล้วมันสบายใจบ่มีไผดอกบ่อยากอยู่ คันอยู่แล้วมันมีความทุกข์อิหยังก็มันบ่เท่าของตัวเองดอกพี่น้อง แม้แต่ลูกก็เป็นคนอื่น คันเฮาอาศัยเขาเด็กน้อยซุมื้อนี้บ่คือคนแต่กี้ใด คนแต่กี้น่ะ ตุ้มรุมพ่อแม่ คนแต่กี้ คุมื้อนี่หั่น เฮาเลี้ยงเขาแล้วคือเฮาบ่ได้เลี้ยง บัดเขาเจ้าใหญ่นะ เบิ่ง สมมุติมาโฮมกันหมดทุกคน ลูกแม่หมอนหกคนมาโฮมกัน ส่ำคนอื่น ส่ำแม่นลูก คือคนแขก บัดเขามาโฮมกันน่ะ แบบคือบ่แม่นลูกนะ มันหลายโพด <laughs> คือคนแขกนั่นแหละ คือแขกไทอื่นมาเยี่ยมมายามหั้นนะ อันเขาใหญ่แล้วคือเฮาบ่ได้เลี้ยงแท้ๆ ทุกข์สิตาย เลี้ยงลูกลำบากลำบน <laughs> กินข้าวกับน้ำตา ลูกไห้ไห้นำ ลูกหัวหัวนำ แซ่บๆ หวานๆ อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อ ขอโทษขออภัยถ้าเว้าอิหยังไปก็ได้ คนที่เข้าใจที่สุด คนที่ฮู้ที่สุด คือคนที่เป็นแม่เนาะ คนนอกบ่ฮู้ เอ้า คลิปนี้ก็แม่หมอนขอลาไปก่อนเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องน้องกิ๊กยายหมอนนำเด้อ บาย
บาย